ประเทศไทย ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกหลายล้านคนทุกปี วัดวาอารามอันงดงาม ชายหาดทรายขาว ตลาดกลางคืนที่มีสีสัน และประเพณีทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวย เหล่านี้คือใบหน้าที่แสดงให้โลกรู้ แต่เบื้องหลังแสงไฟระยิบระยับนั้น มีด้านมืดที่ไม่ค่อยมีใครเปิดเผย โลกที่ดำเนินการเบื้องหลัง ห่างไกลจากสายตาของนักท่องเที่ยวและกล้องถ่ายรูป โลกที่เต็มไปด้วยเงา การเอารัดเอาเปรียบ อาชญากรรม ความยากจน และความไม่เท่าเทียมกันอย่างรุนแรง ในการเดินทางครั้งนี้ เราจะเปิดเผยและพบเห็นอีกด้านหนึ่งของประเทศไทย ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก ด้านมืดของเมืองไทย เพื่อที่จะเข้าใจด้านมืดของเมืองไทย เราต้องมองย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ของประเทศ มายาวนาน ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและเส้นทางสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่การพัฒนาและการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 20 นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมืองต่างๆ เติบโตอย่างรวดเร็ว ดึงดูดคลื่นผู้คนจำนวนมากจากชนบท เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้น แต่การเติบโตนี้ไม่ได้สมดุลโดยระบบสังคมและเศรษฐกิจที่สามารถปกป้องทุกระดับของสังคม ความไม่เท่าเทียมกันขยายกว้างขึ้น เมื่อการท่องเที่ยวกลายเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจ ด้านมืดเริ่มปรากฏขึ้น การค้ามนุษย์ อาชญากรรม ความยากจนและความคอร์รัปชันที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายของประเทศนี้ เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เขียนไว้ในโบรชัวร์การท่องเที่ยว แต่ซ่อนอยู่ภายใต้ความหรูหราและความสุขของเมือง เรื่องราวที่เราจะเปิดเผยร่วมกัน
หนึ่งในด้านมืดที่เห็นได้ชัดที่สุดคืออุตสาหกรรมทางเพศที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกในฐานะศูนย์กลางความบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ ที่ซึ่งผู้หญิงหลายคนยังอายุน้อยมาก กลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ปัจจัยต่างๆ บังคับให้พวกเธอเข้าสู่วงการนี้ ความยากจน การขาดการศึกษา แรงกดดันจากครอบครัว แม้แต่การฉ้อโกงโดยตัวแทนจัดหางาน เบื้องหลังไฟนีออนระยิบระยับ และเสียงเพลงที่ดังสนั่นก็ซ่อนอยู่ด้วยความเศร้า เรื่องราวของผู้หญิงที่ติดอยู่ในกับดักของการค้ามนุษย์ ที่สูญเสียสิทธิและเสรีภาพ ถูกบังคับให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไร้มนุษยธรรมอย่างมาก หลายคนหวังว่าจะมีอนาคตที่ดีขึ้น แต่ความจริงคือวัฏจักรที่ยากจะทำลาย การเอารัดเอาเปรียบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายตัวแทน ลูกค้า เจ้าหน้าที่ทุจริต ที่ทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ สำหรับบางคนมันเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาล สำหรับคนอื่นๆ นรกที่พวกเขาต้องเผชิญเพื่อเอาชีวิตรอด ภายใต้เงาของนีออน อีกด้านหนึ่งของเมืองของประเทศไทยก็เป็นโลกที่เต้นระรัวของยาเสพติดและอาชญากรรม ยาเสพติดตั้งแต่เมทแอมเฟตามีนไปจนถึงเฮโรอีน ไม่เพียงทำลายชีวิตของแต่ละบุคคล แต่ยังก่อให้เกิดคลื่นแห่งความรุนแรงและความไม่มั่นคงทางสังคม ผู้ค้ารายใหญ่ดำเนินการด้วยเครือข่ายที่กว้างขวาง มักได้รับการปกป้องจากเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต การบังคับใช้กฎหมายกลายเป็นเกมแมวไล่หนู ที่ผู้มีอำนาจและคนรวยมักจะหาวิธีหลีกเลี่ยงอาชญากรรม ไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการโจรกรรม การกรรโชกทรัพย์ การปล้น และความรุนแรงบนท้องถนน ซึ่งมักก่อให้เกิดภัยคุกคามที่แท้จริงต่อพลเมืองทั่วไป ในหลายมุมเมือง ความรู้สึกปลอดภัยเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่ยากจะบรรลุ และน่าเศร้าที่สุด ผู้ที่เปราะบางที่สุดคือเหยื่อรายใหญ่ที่สุดของระบบนี้ ในเมืองใหญ่ของประเทศไทยอำนาจไม่ได้ชัดเจนเสมอไป การทุจริตและกลุ่มมาเฟียในท้องถิ่นคือหัวใจของด้านมืดที่ยากจะแตะต้อง ผู้ที่ควบคุมพื้นที่ไม่เพียงแต่ใช้ปืน แต่ยังใช้ connection และเงินอีกด้วย มาเฟียจัดระเบียบ business ทางค้ามนุษย์และการคุ้มครองที่ผิดกฎหมายซึ่งเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่สูง เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ซึ่งควรยึดมั่นตามกฎหมาย แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนี้ทำให้ธุรกิจสีดำดำเนินต่อไปได้ โดยไม่ถูกขัดขวาง
ประชาชนทั่วไปมักติดอยู่ตรงกลาง กลัวที่จะต่อสู้กลับเพราะถูกคุกคามและข่มขู่ การทุจริตไม่ใช่แค่ปัญหาทางศีลธรรมเท่านั้น แต่เป็นรากฐานของความทุกข์ทรมานมากมายที่เกิดขึ้นเบื้องหลังเมืองนี้ เบื้องหลังความหรูหราและความทันสมัยของเมืองใหญ่ของประเทศไทย ครอบครัวหลายพันครอบครัว อาศัยอยู่ในความยากจน ความไม่เท่าเทียมกันทางสังคม เป็นเรื่องจริง คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนถูกละเลยมากขึ้น เด็กๆออกจากโรงเรียน ขาดการเข้าถึง งานที่ไม่ดีต่อสุขภาพและไม่เหมาะสม เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน การขยายตัวของเมือง บังคับให้ชาวบ้านจำนวนมากย้ายเข้าเมือง โดยหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริง พวกเขามักจะติดอยู่ในแรงงานมือ และภาคส่วนที่ไม่เป็นทางการ ช่องว่างทางสังคมนี้ไม่ใช่แค่สถิติเท่านั้น แต่เป็นความจริงที่หล่อหลอมอนาคตของเด็กๆ และคนรุ่นต่อไป เมื่อโอกาสมีจำกัดสำหรับคนเพียงไม่กี่คน ความหวังกำลังเลือนลาง พัทยาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมง ปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีข้อโต้แย้ง การหลั่งไหลของทหารต่างชาติ ในช่วงสงครามเวียดนามทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งบันเทิงฟรี แต่เบื้องหลังไฟนีออนและไนท์คลับ พัทยาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการอพยพทางศีลธรรม สถานที่ที่ร่างกายของมนุษย์ถูกซื้อขาย และบรรทัดฐานทางสังคมถูกกัดกร่อน ผู้หญิงสาวหลายพันคนทำงานในอุตสาหกรรมทางเพศเพื่อความอยู่รอด การค้ามนุษย์ การแสวงประโยชน์จากเด็ก และการทุจริต เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงในชีวิตประจำวันที่เมืองนี้อนุญาตให้มีชีวิตอยู่ จากการล่มสลายของมนุษยชาติ ซึ่งความหวังและศักดิ์ศรีมักถูกสละไป ใบหน้าที่เข้มแข็งและขัดแย้งของประเทศไทย แม้จะอยู่ในความมืดมิด ไม่ใช่ทุกคนที่เลือกที่จะนิ่งเฉย องค์กรนอกภาครัฐ นักเคลื่อนไหว ในชุมชนท้องถิ่นต่อสู้กับความอยุติธรรม พวกเขามอบสถานที่ปลอดภัย
การศึกษาและการฟื้นฟูให้กับเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์และยาเสพติด รัฐบาลก็เริ่มที่จะดำเนินการบางอย่างแม้ว่าจะช้าก็ตาม โดยการเข้มงวดกฎหมาย และดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเติบโตจากด้านล่าง จากผู้คนที่ปฏิเสธที่จะก้มหัวให้กับความอยุติธรรม ความหวังปรากฏอยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เด็กๆที่กลับมาโรงเรียน เด็กผู้หญิงที่หลุดพ้นจากความเจ็บปวด และคนหนุ่มสาวที่เลือกชีวิตที่ซื่อสัตย์ ยังคงมีการบ้านอีกมาก แต่แสงเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดมิด ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้มที่บางครั้งกลายเป็นหน้ากาก เราได้สำรวจด้านมืดของเมืองต่างๆ ได้เห็นใบหน้าที่โลกไม่ค่อยได้เห็น แต่ยังได้เห็นความหวังที่ค่อยๆ เติบโตขึ้น เมืองไม่เคยหลับไหลจริง ๆ บางทีตอนนี้อาจเป็นเวลาที่เมืองจะตื่นขึ้น คำถามคือเราเป็นเพียงคนดู หรือเราเต็มใจที่จะใส่ใจและดำเนินการ เพราะเบื้องหลังจุดหมายปลายทางที่สวยงามนั้น มีชีวิตที่แท้จริงที่ต้องการเสียงของเรา ซึ่งเราจำเป็นจะต้องสร้างสังคมที่มีความโปร่งใส ยุติธรรม และเอื้อเฟื้อกันมากขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวข้ามด้านมืดเหล่านี้ ไปสู่อนาคตที่สดใสมากยิ่งขึ้นได้ โดยรวมก็ประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องเรากันด้วยนะ